ลองแล้วกันนิดเดียว
ออกหน่อย
ผมไม่เคยเห็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งมาที่อย่างเงี้ย สมมติชี้ไปทางนี้
นี่เหรอ
ยิงปืนยิงปืน
ยิงปืน
อันนี้
ยิงปืนใช่ไหม
เข้าใจไหม
อ๋อไออย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่เข้าใจใช่ไหมสองคนนี้สาธิตให้ดู
ใช่ครับ
คุณกับคุณบูวินพี่ดี มีเพลงไหม
ไม่อันนี้ก็ได้นะ
อยาก
ทำไมต้องเกรี้ยวกราดด้วยครับคุณนีโอ
อยากได้เพลง
ตกใจ
ค่อยๆนั่ง
อ๋อโอเค ผมไม่อยากร้องเองเพราะพี่ชายผมจะร้องแต่แน่ไม่ได้เลย
รอบไหม
พี่ลูกพี่ลูกโชว์หน่อย
Let's go
แปเน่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 
ได้ไหมต้องได้แล้วแหละ
อย่าโหดอย่าโหดกับพี่
อ๋อไม่ไม่ได้โหดไม่ได้โหดแค่เสียงดัง อ่าถูกใจมากเลยแต่อยู่มาถูกใจวันนี้วันเดียวเลย แต่เมื่อกี้นี่คือแพ้เพราะว่าทำตามคำสั่งคุณปอน
ก็คือห้ามหันไปตามในทิศที่เขาหันถูกป่ะ
ใช่หันไป
คนหนึ่งชี้ชี้ไปทางไหนเราห้ามหันไปทางตามที่เขา
แต่จะไปทางไหนก็ได้
แต่ไปทางก็ได้เลยใช่ป่ะ
ก็ได้เลย
ไม่จำเป็นต้องตรงข้ามถูกป่ะ
แต่ห้ามแต่ห้ามแบบเขาชี้ทางนี้แล้วเฉียงลงอย่างนี้ก็ไม่ได้ อ่าจะมีสี่ทิศไม่
เอากูเฮ้ยอะไรไม่เอาเอานี่
เออ
นี่เหมือนกัน
เออ
เอาเอานี่ดีกว่า
นี่ดีกว่า
เอาเนี่ย
อ่ะทุกคนพอใจนะกับพวกเลยพอใจนะ
ต่อต่อไป
มา
มา
พี่ดีขอเพลงหน่อยครับ
ใครก่อนใครก่อนใครก่อน
เออ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ขอตั้งสติก่อน
เออ
อย่าเพิ่ง
เออ เออ
อุ้ย
แพ้ได้ไงเร็วมากเร็วมาก
จบ จบไวจบไว
จบไวมาก
เออ
คุณก่อน
เออ
แพ้อยู่ ไม่ชอบเกมนี้
จริงๆเกมนี้มันขึ้นอยู่กับดวงเลยนะแบบ
ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับดวงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวผมว่าคุณน่ะสุดยอดที่สุดอ่ะ
ยัง
เอายัง
อ่ะอ่ะ
เอาไหนอ่ะ
ได้ปะมามานิ่ง
ซ้อม
ถือว่าซ้อม
ซ้อมซ้อม
ได้ซ้อมคนละตาหนึ่ง
ซ้อม
เอาเอาเอาจังหวะนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้วะ
พี่ดีครับขอเพลงหน่อยครับ
เอาเริ่มก่อนโอเค
อ่าไอ้ยบอกเมื่อกี้ warm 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 ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ไม่พอพอแกะแรกอะ warm แล้วแกะ
แกแรก warm อ่ะเริ่มเริ่มไม่ลุกเริ่ม
เฮ้ย
ฮะ
อ่ะ
ดับหน่อย
หนึ่งสองสามเฮ้ยอ้าวแพ้แล้ว
เอาใหม่
แพ้มันแพ้
โอเค
เอางี้เอางี้
โอเค
แล้วล่ะ ใครก่อน
warm ก่อนไอ้ warm ก่อนผมก่อนนะ
เออ
ก็ยังต้องมีคนที่ไปก่อนไง
ผมก่อนนะ
เอาเลย
เอาเลยเจอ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 
เ
เดี๋ยว
เจอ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 เจ
โอ้มันเคลื่อนไหวไร้ทิศทางไงบ้างอะไรไม่รู้อ่ะ มันพยายามจะหลอกร่างกายตัวเองด้วยหลอกคนดูด้วยอ่ะ
ผมผมผมเลยถามมันว่าอย่างนี้นับไหมพวกมันมาทำตอนซ้อมเนี่ย
อะไรไม่รู้อ่ะ
ก็บอกแล้วว่า
ถึงชอบเลย
บางคนเป็นคน
สารว่าไงครับสาร
สารไม่ให้
ไม่ถูกนะ
อ้าวเราเก่งแล้ว
มิกก่อนมิกก่อน
go
เออ
ขึ้นปะ
ไม่ไม่ทางนี้ทางนี้
อะไร
เอาไปไปไป
ใครใครตาใคร
หนึ่งสองสามสี่
ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อมทุกคนได้ซ้อมก่อนหนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมผมผมยังไม่ได้ซ้อม
โอเค
ผมก่อนใช่ไหม
one two three four เจ็ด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 
พี่เขาตังแล้วก็
เหนื่อยไหมถามจริง
พี่ลุกปะ
พี่ลุกพี่ลุก
พี่ลุกพี่ลุก
พี่ลุกอ่า
ใครจะไป
การแข่งขันต่อไปคือทำพร้อมกันเลยสามต่อหนึ่ง ต้องห้ามไปทิศทางสามอันนั้น
กูยาก
เหลือแค่ทิศทางเดียวที่รอดเอาไหมล่ะ
วัดไปอ่ะ
นี่เนี่ยปัญหาคือพอตัวเองไม่ได้เข้าไป พอตัวเองไม่ได้เข้าไปก็คือจะเอาให้ได้
ยากเลย
เอามา
เหงื่อคนออกเลยขนาดนั้น
มันไง
มาเข้าไป
ตึง
เจอเจอเจอ
เจอ
เจอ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 
เอออันนี้ซ้อมเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ของจริงแล้ว
เฮ้ย
คมจะ
คมมาก เป็นไรมึงชอบเหงยเป็นนักหนา
แต่คมนะคมนะ
คมมาก
มามา
ใครก่อน
ไม่ก่อน
ใครก่อน
อ่ะ
เอ้ยอันนี้เอาจริงเลยเหรอ
เอาจริงเลย
เอาก่อนก็ได้
หนึ่งสองสาม
ไปหนึ่งสองสามไปหนึ่งสอง
ติดแล้ว
ไป
ถ้าพร้อมแล้ว music
สองสามสี่
เออ
สองสามสี่
เออ
สองสามสี่
เออ
สองสามสี่
เจ้าลีลามันอะ
สี่ สองสามสี่ สองสามสี่ หนึ่งสอง
สาม
สี่ สองสาม สองสาม สองสามสี่ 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 สอง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สี่ สองสามสี่ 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 สามสี่
อ่าผู้ชนะได้แก่ผู้ชนะ
และผู้ชนะนะครับลูกโบยา
แต่ว่าเกม
คุณลุกได้ไปหนึ่งเหรียญนะครับ
คือ